สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้วิไลก็ให้พ่อใหญ่พามาป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะวิไลแลนเขามาเบิงแล้ว <laughs> วิไลยางเขามาเบิงว่าเห็ดเพิ่นสิออกบ่ วิไลเขามาแล้ววิไลได้ เห็ดเผิงเกาลักสามดอก วิไลเลยแลนออกไปบอกพ่อใหญ่ว่ามีอยู่พ่อใหญ่ว่าสั่นว่า เดี๋ยวคอย วิไลก็เลยแลนออกไปว่าโอเคว่าสั่นว่าให้พ่อใหญ่จอดถ่าอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าวิไลพูดละเห็นไป เดินไปจักหน้อยพูดละเห็น แต่ว่า วันนี้วิไลก็เลยออกมาเอากระตา ออกมาเอาน้ำกับออกมาเอาโทรศัพท์ที่แรกวิไลเดินเขามาเบิ่งซื่อๆว่ามันสิมีบ่เนี่ยจ้ะ ไปพี่น้องค่ะ อ้าววิไลลืมเปลี่ยนรองเท้า ไปลืมเปลี่ยนรองเท้าพี่น้องค่ะ เฮ้ย นี่ละวันหนึ่งเห็นอยู่เลาะดีละเห็นแล้วก็แลน <laughs> ไปบอกพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ข้อยเห็นเห็ดอยู่ว่าสั่นว่า นั่นหนึ่งดอกพี่น้องค่ะ นี่จ้า ได้เก็บเห็ดแล้ว ดอกหนึ่ง ไปเดินต่อไปเดินหาต่อไปพี่น้องค่ะ วิไลมักเลยเห็ดเผิงเกาลัด วิไลชอบเห็ดผึ้งเกาลัดแต่วิไลชอบนะคะพี่น้องค่ะไป นี่พี่น้องค่ะ ตุปุตุปิตุปุติปิตุปุติปิ ตุปุติปิตุปุติปิ มีอีกดอกหนึ่ง ตุปุติปิพี่น้องค่ะ <laughs> ปีนี้ได้กินเห็ดป่าแล้ว นี่จ้าตุปุติปิตุปุติปิ ต้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะนี่เด้อ ต้องดูดีๆนะ นี่เห็ดนะ มันก็จะสีคล้ายๆกับเปลือกไม้ ตุปุติปิตุปุติปิดีนะคะพี่น้องค่ะ เห็ด ตุปุติปิดีขายาวยาว เอา มีห้อยถากกินไปหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไรดอกสวยอยู่ ฝนตกดีอยู่ดอกพี่น้องค่ะ แล้วเบิงหมอดเนี่ยค่ะหมอดงามงามว้ายนี่อีกค่ะ <laughs> เห็ดปุยลุยแถนี่แม่ มาตั้งปุยรุยปุยรุยปุยรุยอุ้ยงามซ้ำจ้า ปุยรุยปุยรุย เอ้ย ทำบ่โผล่ออกมาจากมอดคือสิบ่ได้กินดอกเนาะเนี่ย นี่ จึ๊บ ตะปุติปิ ตะเปาะตะแปะ มีอีกดอกหนึ่ง ตะปุติปิ ตะปุติปิ ตะเปาะตะแปะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่ น่ารักเลย กำลังน่ากิน อันนี้เห็ดผึ้งขาแดง พี่น้องคะนี่ กินได้เด้นี่ กินได้ แต่ข้อยบ่เอาค่ะ ข้อยเอาแต่มาโรเนนเรอริง หรือว่าเห็ดผึ้งเกาลัก แดดก็ดีดี ไผว่าปีนี้ข้อยสิบ่ได้กิน ข้อยได้กินอยู่เด้อจ้า เห็ดนะคะ ได้อยู่นะ ย่างไปย่างมาก็ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ย่างบ่ดีบ่ก้มเบิ่งตีนเจ้าของก็สิบ่เห็นดิ นี่มันต้องก้มเบิ่งตีน มันต้องก้มเบิ่งตีน <laughs> นี่ มันต้องก้มเบิ่งตีนคักๆ พุ้นน่ะ ย่างยบยบยบบ่เห็นเด่น ถ้าบ่ก้มเบิ่งตีน พอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่ มันก็บ่คือเห็ดเผิ้งหวานเนาะค่ะ มันเป็นเห็ดเผิ้งเกาลัก มันก็จะอยู่ของมันประมาณนี้แหละ ถ้าบ่เบิ่งดีๆ มันก็คล้ายๆกับกิ่งหมอกกิ่งไม้ล่ะค่ะ ขายาวๆ เห็ดกำลังเริ่มเกิดเนาะ เพราะว่าซุ่มดีอยู่ มีหมู่อีกบ่ เห็นเห็ดอันนี้ เป็นตากินอยู่แน่เนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือเห็ดอัน เหมือนเห็ดละโงกเลยนะคะพี่น้องคะ พุ้นน่ะ มีคู่พร้อม <laughs> เห็ดอันนี้คืองามแต่ปุยลุยปุยลุยอยู่เบิ่งแน่ เบิ่งไปมาแน่ เบิ่งไปคือเห็ดละโงก แต่ไม่เอา เราเอาอันนี้ อันตุมุติมินี่ นี่จ้า เราเอาอันนี้ อันนั้นเราไม่เอา อันนี้ปล่อยให้มันสวยๆไปเถอะ แต่เราเอาอันนี้นี่ค่ะ ตุมุติมิ ตะเมาะตะเมะ ตุมุติมิ นี่ค่ะ ตุมุติมิ ตะเมาะตะเมะ น้อยๆ เจ้าคือโผล่ออกมางามปุยลุยแท้เนาะ เจ้าคือโผล่ออกมางามปุยลุยแท้เนาะ อุ้ย งามรอค่อยแท้เนาะ ต้องเบิ่งดีๆนะ อันหัวเห็ดกับหัวใบไม้มันละคล้ายกันนะ เทียบไปบางเทื่อก็นึกว่ามันหัวเห็ด มันบ่แม่น <laughs> ธรรมแท้ ใบไม้ ใบไม้ ยังว่าถ้าบ่เบิ่งดีๆ ก็บ่ได้กินดอก ต้องเบิ่งดีๆ นะ เบิ่งเอาคักๆ มันต้องเบิ่งดีๆ นี่ค่ะ พอได้ พอได้ ตาจ้องจนบ่ฮู้เบิ่งแล้วว่า อันใดใบไม้ อันใดใบไม้ โอ้ย หัวหัก ตุนุตีนี่ หัวหักค่ะ เบิ่งแน่เปียง ต้องเบิ่งดีๆ เดี๋ยวนี้ กับอันกิ่งมงกิ่งไม้พุ้นน่ะ มันเป็นตานั้นว่าถ้าบ่เบิ่งดีๆ กับกิ่งไม้มันก็บ่เห็นเด้ค่ะนี่ ตุยนุย ตุยนุย พอได้อยู่ อันนี้เห็ดหยังนี่ อุ้ย อันนี้บ่แม่น อันนี้จังแม่น อันนี้ค่อยแม่น อุ้ย อันนี้มาเฮ็ดตุปุอยู่แท้ จะมาผู้งาม ผู้จบ ผู้งามแท้ ว่าเมื่อยแล้ว สิเดินออกไปหาพ่อใหญ่อยู่รถแล้ว อุ้ย โชคดี อีกสองดอก ตุนุ ตุนุ พอได้แกงอยู่จ้า นี่จ้า พอได้ รู้สึกว่าฝนมันหัวแต่ตกมาเนาะ ดินมันหัวแต่ซุ่ม ดินมันหัวแต่ซุ่มแล้วมันเห็ดหัวแต่ออกนี่ล่ะ เอานี่ อีกนางหนึ่ง นอนตัวตุปุติปิเลย ก็เดิน เดิน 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 ถ้าบ่เบิ่งดีๆ มันก็บ่เห็นเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ มันต้องเบิ่งคักๆ เด้อพุ้นน่ะ นี่อีกนางหนึ่ง อันนี้นางพ้นขึ้นมาแล้ว นี่แหละ มันสีเดียวกับกาบมงกาบไม้ อึบ วิไลก็ตัดขาเห็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดออกไปแล้ว เอาถิ่มไว้นี่เนาะค่ะเนาะ เอาปิดไว้จั่งซี้ เอ้า มันบ่ต้องเอาไปตัดอยู่บ้านดอก วิไลบ่ตัดแบบออกหน่อยๆ เด้อ วิไลตัดหลายๆ นี่แหละค่ะ วิไลตัดแล้วก็ได้ส่ำนี่ล่ะ วิไลสิ เพราะว่า คิดว่าเห็ดมันหัวแต่ออก เพราะว่าฝนมันหัวแต่ตกเนาะค่ะเนาะ ฝนมันหัวแต่ตกแล้วบัดนี้ก็ มันหัวแต่ซุ่มเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็เพิ่งจะเริ่มออก เนี่ยค่ะ สิย่างออกไปหาพ่อใหญ่ล่ะ <laughs> ย่างออกมาพี่น้องค่ะ เดินออกมา หนึ่ง สอง สาม สามน้อยๆ นะคะเนาะ สี่น้อยๆ โอ้ย ถ้ากินแล้ว <laughs> ห้า เอ้ย ดอนเดียว หกน้อยๆ กำลังว่าสิย่างออกไปหาพ่อใหญ่ เจ็ด แปด วิไลสิเฮ็ดความสะอาดไปพร้อมเลย เก้า ตุนุ ตุนุ มี 10 บ่ล่ะ เอ้า นี่ 10 <laughs> นี่ 10 พี่น้องคะ นี่ดอกที่ 10 เอ้า ดอกที่ 11 อุ้ย ตึง น้อยๆ ก็เอา ตาฮักตะนุที่นี่กำลัง อ้าย เห็นอีกแล้ว ดอกที่ 12 ดอกที่ 13 <laughs> อึ๊บ มีดอกที่ 14 บ่ล่ะ <laughs> 14 อยู่มุมนี้ ไปไป <laughs> มีดอกที่ 14 ดอกที่ 15 ไปไสละบัดนี้ เอ้ย เบิ่งอีกก่อน เอาดอกที่ 15 อยู่เบิ่งเดียวนี่แหละ ฝาแฝดด้วย 15 และ 16 วนอยู่ต้นไม้ต้นเดียวนี่แหละ 15 และ 16 จึ๊บ <laughs> ยุมหนึ่งเด้นี่ ยุมเดียวเด้นี่ อันนี้เห็ดอะไร เหมือนที่เขาบอกเลย อุ้ย เก็บ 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 ว้าย เก็บ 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 เห็ดคะน้าบ่พี่น้องคะ ว้าว เห็นเขาเจ้าเก็บนะ เห็นเขาเจ้าเก็บ เห็นเขาเจ้าเก็บ เราต้องเก็บ เก็บไปซื้อดู ไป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  เห็นน้องอายเก็บอยู่ แล้วก็เห็นน้องอะไรนะที่อยู่ฝรั่งเศสอะ ก็อยู่อิตาลี กำลังว่าจะเดินออกไปหาพ่อใหญ่ว่าซ่านพี่น้องค่ะ <laughs> กำลังว่าจะเดินออกไปหาพ่อใหญ่ เจอกลุ่มบักใหญ่เลย ตัดออกไปเลย พบทำทีเดียว ทำความสะอาดไปทีเดียวพี่น้องค่ะ อันนี้เห็ดอีหยังนี่ วิไลเห็นน้องคนอยู่อิตาลีผู้หนึ่งแล้วก็เห็นน้องหลายคนอยู่เขาเจ้าเก็บเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าวิไลขอเก็บไปเบิ่ง เพราะว่ามีสมุดอยู่ มีหนังสืออยู่ มีหนังสือเอาหัวหัก มีหนังสืออยู่ว่า เป็นเห็ดอีหยังเกาะ เห็ดคะน้าติ เห็ดสาหร่ายหรือเห็ดคะน้านี่บ่ ขาสวยค่ะ โอเคอยู่ ทำไปเลย ทำความสะอาดไปเลย ในงุ้มเดียว <laughs> กำลังว่าสิย่างออกไปหาพ่อใหญ่ พ้อเลย ยุมหนึ่ง นี่ขาสวยอยู่ ตัดออกไปเลย ไปถึงเราทำทีเดียว ทำความสะอาดทีเดียว เอ้า ขาหัก นี่ อุ้ย ได้อยู่ ขายาวโอเค หมดแล้ว อยู่นี่ละ เอา อันนี้ เราตัดไปหน่อยเนาะ ตัดไปแค่นี้เนาะ นี่ เราตัดไปแค่นี้เนาะ ค่อยไปดูในหนังสือเอา ตัดไปแค่นี้ ยัดยัดไว้นี่แหละ <laughs> ยัดยัดไว้นี่แหละ ก็เจออยู่ดิ นี่น่ะ ก็เจออยู่ เอาหักไปเลย อันนี้แม่นบ่ แก่แล้ว วิไลเอาไปบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่ลาวสิให้กินบ่ผู้พี่น้องคะ ยังไม่รู้เลยว่าพ่อใหญ่จะให้กินไหมเห็ดอันนี้เนาะ นี่จ้ะ ยังไม่รู้เลยนี่ ยังไม่รู้ว่าพ่อใหญ่จะให้กินหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเขากินในยูทูบอยู่เนาะ วิไลก็เห็นเขาเจ้ากินอยู่เนาะ แต่ว่ามันคือกันนั่นแหละ แต่ว่าบ่แน่ใจเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่จะให้กินบ่ ยังไม่รู้ว่าพ่อใหญ่จะให้กินหรือเปล่า ขอเก็บไปก่อน เห็นมันงามเนาะ เห็นมันงาม ไม่ใช่แค่เห็นมันงาม แต่ว่าเคยเห็นเขากินอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> สิได้ สิออกมาเท่าใดหังพ้อนี่ <laughs> ดีๆ โชคดี อันนี้แม่นบ่นี่ ใส่ละ แวบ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  นี่ บางเทื่อไปเคลียร์ใบไม้พุ้น กาบไม้พุ้นเด้เจ้าพี่น้องค่ะ บางเทื่อเคลียร์กาบไม้หว่านเห็ด <laughs> เห็นกาบไม้หว่านเห็ดเด้บางเทื่อ สี่ดอก ห้าดอก โอ้ เตะไม้ ตำไม้ อุ้ย บางเทื่อเห็นหว่านไม้พุ้นเด้อยู่นี่ บ่หว่านเห็ดเด้อยู่นี่ ตุมุติมิ ตะเมาะตะแมะ เหลียวเห็นรถอยู่หั่น เลาะๆ ทางออกพี่น้องคะ เลาะๆ ทางออก มันนึกซุ่มบัดนี้ หังเห็นเห็ดกำลังเกิดบัดนี้ <laughs> ได้เดินวนอยู่นี่ละบัดนี้ เอ้า เดินวนไปวนมาอยู่นี่แหละ นี่ ไม่รู้ว่าพ่อใหญ่จะให้กินหรือเปล่า ยังบ่ฮู้เนาะจ้ะ แต่ว่าขอเอาไปก่อน ขอเอาไปก่อน ไอ้เห็ดดอกคะน้านี่ ขอเอาไปก่อนแล้วกัน ถ้าพ่อใหญ่บ่ให้กินก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> จั่งเอามาไว้ในป่าคือเก่า ยุงดอดแก้ม